รู้จักไม่รู้จัก
เอาเอาของไม้เลย
เขาเมากันนะ
เอาไปลงหัวก่อนเลยเลย เดี๋ยวคุณเชียง
อ้าวตอนนี้ น้ำเพชรลุกมานี่เดี๋ยวนี่มีใครเขาถามอะไรตรงนี้ทางออกเออ น้องเต๋าด้วยสอนรามรอก่อนลูกรอก่อนมาน้ำเพชรนี้ก่อน
เป็นลม เป็นลมอยู่ด้วย เป็นลมอยู่
ขอเวลากันนิดนึงครับ
เดินป๋อเลย
กราบขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับที่ มอบให้กับนางเอกผู้นำทีมงานครับนี่ แล้วก็มอบให้กับน้องเต๋า แล้วไม่มอบให้เจ้าของวันเกิดบ้างนะ ขอบคุณครับขอเวลากันนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เออ นอนเฉยเลยนอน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 นี่ เฮ้ยใครบ้างไอ้ฉัน
ไม่หลับก็ตาย
อุ้ย อยู่ๆก็มาเป็นลมตรงนี้
สวัสดีครับ ครับขอบคุณครับ
สบายไหมล่ะ
คุณเชียงรับรางวัลก่อนเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ใครที่ไหนเนี่ยวิ่งหน้าตาตื่นมาแล้ว หน้ามืดจะเป็นลมแล้วมาคนเดียวซะด้วย คุณเชียงไม่รู้จักใช่ไหม
ไม่รู้จัก
แล้วเขาเป็นใครเนี่ย ดูสิ
ลองดูให้ดีดิ
ดูให้ดีๆดูสิอากาศก็ดีจ้ะไม่น่าจะเป็นลมได้
ไหน เฮ้ย เปิดอะไรอ่ะ
จับผ้าให้เขา
ไม่ต้องมาจ่ายให้เขา
เล็งอะไรอ่ะ
กูดูตามลืมอยู่
คุณเชียง ราชันคิดว่าคนที่เราช่วยอยู่เนี่ย ไม่ใช่ผู้ชายอ่ะคุณเชียง
กูว่าผู้ชายว่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
คนที่เราช่วยอยู่เนี่ยเป็นผู้หญิงแน่ๆเลยคุณเชียง
ผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงไม่ใส่นาฬิการุ่นนี้หรอก
เขาเรียกกำไลเท้า
ใช่เปล่า
ใช่
ใช่หรอเออ
นาฬิกาที่ไหนล่ะ
เออถึงว่าหาหน้าปัดไม่เจอเลย ดูซะหน่อยเหมือนกัน
เนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เออ สลบอยู่ครับรับไม่ได้หรอกมั้ง
ฮะ รับไม่ได้เอาเขามาคืน ตาเหลือกเจอ
เป็นผู้หญิงแน่เลยคุณเชียง
ผู้ชาย
จะเป็นผู้ชายได้ยังไง
เป็นได้ไง
นี่เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะทำให้ดู
ทำอะไร
สังเกตง่ายๆเลยคุณเชียง
ทำไมวะ
นี่
เออ
เออ
ตะลึงตะลือ นู่นไปทางนู้น
ไม่ว่าจริงเหรอ
นู่น เพราะวันนี้วันเงินเดือนออกมารับ รับกันทีแล้วเกิน
ดีหรือไม่ดีล่ะ
ดีมากที่สุดในโลกเลย ขอบคุณมากครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับ นางเอก ผู้พี่ของเพจสอนราม ที่เกิดวันที่สิบเก้า ธันวา แล้วน้องเบนนี่เกิดสิบแปดมกราฮะ ส่วนผมสองมิถุนา ไกลเลยกว่าจะได้รับของเขา
นี่คุณเชียง
ฮะ
พิสูจน์ง่ายๆเลย ว่าคนนี้น่ะเป็นผู้หญิงและผู้ชาย
ยังไง
แต่ราชันคิดว่าเป็นผู้หญิงแน่นอน
ผู้ชายว่ะ
เป็นผู้หญิงนี่ลองดูนี่คุณเชียงลองดู
ผู้ชาย เออ
จะเป็นผู้ชายได้ยังไงดูแก้มทั้งสองข้างนี่
ทำไมวะ
เห็นไหม เห็นไหม
เออ
นิ่มนิ่ม
อ๋อ
ขาวใสก็มะปรางสุกในคุณเชียง
เออ
นี่เราจับดูได้เลย
แล้วกูล่ะ
ไหนดูของแกสิ
ทำไมวะ
โอ้โหคุณเชียง ของแกแข็งยังก็ตับเป็ด
แก้มกูเนี่ยนะ
แต่อันนี้มันก็ต่างกันแล้วแล้วทีนี้อย่างหนึ่งนะนี่ดูนี่เห็นไหม
เออ มือทำไม
ดูมือไม้นี่เห็นไหมมือนี่
มือนี่ต้องให้ด้านเลย
มือหรือตีนลิงนะฮะ
ไอ้ป้าเขาเรียนวิศวะโยธาแบกปูน
อ๋อเหรอ
มันต้องด้านกันบ้าง
น่าขอเลขมากเลย
ใครจะไปถู
เราจับแขนนี่เนื้อตัวเห็นไหมนิ่มไปหมดเลย นิ่มนิ่ม
อืม
อย่างกับปุยนุ่นเลยคุณเชียง
เอา
เอ้าไม่เชื่อเราจับดู ไหมได้ดู ดูของแกเนี่ยดูของแกสิ ของแกเนี่ยแข็งอย่างกับท่อนไม้ และผู้หญิง คนคนนี้เนี่ยเขาจะเป็นผู้ชายได้ยังไง
เขาอาจจะไม่ค่อยได้ทำมาหากินอะไรก็ได้ เราเราที่กระเพาะตาเป็นก็แข็งแรงเป็นธรรมดา
ไม่ใช่เหรอคุณเชียง เองนี่มันดันจริงๆเลย
พนันกับกูเลยมาถ้าเกิดเป็นผู้ผู้ชายถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะ
ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยฉันถูก
กูเป็นทาสมึงตลอดชีวิตเลยอ่ะ
คิดให้ดีนะคุณเชียง
แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายมึงแพ้กูมึงต้องห้ามพูดถึงแม่กูเด็ดขาด เอางั้นเลย
ได้เลย
มา
ไม่พูดแล้ว
เออ
สีเขียวแล้วนะมึงอะ
ตลกมากบ้างอย่างเร็วทำอะไรก็ทำ
ก็ในที่นี้เนี่ยมีเราสามคนใช่ไหมเขาสลบอยู่
เออ
เดี๋ยวจะปลดกระดุมเสื้อดูว่าเป็นหญิงผู้ชาย
มึงก็ถอดกางเกงดิ
จะว่าเป็นหญิง ก็ไม่ใช ย
ชาย
จะว่าเป็นชายก็ไม่เชื่อ ประคองกายด้วยใจ เห็น ผิวเนื้อยังแดง จะเอามือเข้าไปแตะ หวัง จะแกะเสื้อคลุม
ไม่เคยลองอย่าไปลองเลย
เห็น ทำไมอ่ะ
กูนี่โง่หัวไม่ขึ้น
มันละแรงขนาดนั้นเลย
อย่าไปทำกับพี่กูเอง
จะเอามือเข้าไปแตะ หวังจะแกะ เสื้อคลุม
อ๋อ
เห็น เป็นเต้าเป็นตุ่ม ดูเหมือนปุ่ม ดอกเข็ม ดูตั้งตึง ไม่มีตก อย่าเห็น แผ่นอก เต็มเต็ม
เอาเลย ได้รู้กันว่าใครชนะ ที่ผายเท่าใครเนี่ย
แต่แล้ว
ตียังลูก
ช่วยก่อนไหมคะเร็วลุกขึ้นลุกขึ้นโอ้ย
ไม่เป็นไร
โอ้ยเร็วเร็วเร็วแล้ว
ทีไม่เปลี่ยนที่ซะด้วย
พี่ลูกชิ้นอะไรกันอะไร โอ้ยนอนไม่ระวังเลยไอ้สองตัวนั้นน่ะกำลังมาแกะกระดุมเองนะลูกชิ้นเดี๋ยวก่อนลูกชิ้นจะตีมันตาย ใครใครคนไหน ไหนไหนดูสิใครเนี่ยตายแล้วหมดกันเลยเนี่ยหมดไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ อ้าวเป็นอะไร ตกใจไม่เอาห้ามตกใจ นะเกือบไปแล้วดีนะไม่เห็นมีด
ผู้ชาย มึงแพ้กูแล้วนะ
แพ้ตั้งแต่เมื่อไหร่
เป็นผู้ชายน่ะ
รู้ได้ไงว่าเป็นผู้ชาย
แล้วมันพาเมียมันมาด้วยอ่ะ
ทำไมชอบอะไรแปลกๆหาสวยกว่านี้ไม่ได้ไงไม่ใช่หรอกเชียง
น้องเข้าไปพัก
เดี๋ยวก่อนนะน้องชาย
อย่าพี่ชาย
พอดีว่าพี่ชายสองคนน่ะเดินทางผ่านมาทางนี้พอดีเห็นน้องชายน่ะวิ่งหน้าตาตื่นมาแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงนั้น และดูท่าทีเนี่ยเหมือน หน้ามืดจะเป็นลม
อืม
อ๋อ
พี่น่ะก็เลย ก็เลยเข้าไปช่วยน้องชายเอาไว้พี่เนี่ยเข้าไปประคองน้องชายไว้เลย
อ๋อที่พี่ชายเป็นคนมาช่วยน้องชายไว้น่ะเหรอ
ใช่ ไม่ได้เรียกว่าประคองธรรมดานะเขาเรียกว่าเอ่อ ประคองกอดนะน้องชาย
ประคองก่อนประคองก่อนอุ้ยอุ้ย
ใช่
เป็นอะไรเนี่ยราชบุตร ขนลุกขนลุก ไม่เอา
อีกก็ชาย
เออแล้วพี่นายก็พาน้องชายไปนอนพักทางด้านโน้นใช่ไหม
จ้า
แต่พอดีว่ามือพี่น่ะไปโดนแก้มน้องชาย แก้มน้องชายอ่ะนิ่มนิ่ม อย่างกับมะปรางสุกเนี่ยแปลกจังเลยนะน้องชายแก้มนิ่มจังเลย
ยิ้มยิ้มยิ้มอ้าว ยิ้มอีกแล้ว
ผู้ชาย กูรู้นะกูโตแล้ว
เออแล้วนี่พี่ชายทั้งสองคนนี้มาทำอะไรแถวนี้เหรอจ๊ะนี่ไม่เคยเห็นหน้าตามาก่อนเลย
อ๋อ
ใช่
จะเคยเห็นพี่ได้ไงเล่าเพราะพี่สองคนน่ะก็เพิ่ง จะได้ออกมาข้างนอกแบบนี้นั่นแหละ พี่สองคนนี่ไม่ใช่คนธรรมดานะ
อ๋อนี่ เป็นใครกันล่ะ
พ่อของพี่นะไปถึงผู้สำเร็จราชการในเมืองหลวง
ผู้สำเร็จราชการ
มีชื่อว่าพ่อออกหลวงชาติ พี่มีชื่อว่าราชันเพื่อนพี่คุณเชียงพี่สองคนกำลังจะเดินทางเข้าวังหลวงเพื่อที่จะไปรับใช้คนคนหนึ่งในเมืองหลวงน้องชายพอดีว่าพ่อพี่เนี่ยเขาสั่งพี่มา
อ๋อ แล้วพี่ชายจะไปตามหาคนในเมือง แล้วเขาเป็นใครกันล่ะเผื่อน้องชายคนนี้รู้จักน้องชายนี่ก็เป็นคนในเมืองเหมือนกัน
จริงเหรอน้องชาย
จ้า
โอ้โหก็ดีเลยนะสิน้องชายดีเลยดีเลยถ้ายังไงเดี๋ยวพี่ต้องรบกวนหน่อยแล้ว พ่อหลวงชาติใช้ให้พี่น่ะมารับใช้ คนคนหนึ่งเขาเป็นคนสำคัญในเมืองหลวงเลยนะ
เขาเป็นใครกัน
เขามีชื่อว่าองค์ราชบุตรอัญเชิญนะน้องชาย
องค์ราชบุตรอัญเชิญ
ใช่แล้ว
พี่ชายนะมาถูกทางแล้ว
เป็นคนในเมือง
ไม่ต้องไปหาใครที่ไหนเลย ก็น้องชายนี่แหละคือองค์ราชบุตรอัญเชิญ
เจอแล้ว อะไร
นี่ท่าทางจะยศใหญ่เว้ย แหมเดี๋ยวกูเข้าไปตะหลอกแม่งเลยกูจะได้ยศใหญ่ๆกู ทานโทษนะครับท่านหญิง
ว่าไงคะคุณน้อง
เอ่อชื่อชื่อชื่ออะไรล่ะฮะ
อุ้ยชื่อลูกชิ้นค่ะ
อยู่ในเมืองเหรอมียศใหญ่เหรอครับ
ใช่น้องอยากจะรู้หรือเปล่าพี่นี่เป็นคนไม่ธรรมดานะเนี่ย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
โอ๊ยไม่เป็นไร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 เกรงใจ
เอ็นดูกู ครับผม
อยากจะรู้ใช่ไหมว่าพี่เป็นใคร
เป็นใครครับฝากด้วย
พี่เนี่ยนะ เออเป็นขี้ข้าเจ้าเขา
เป็นไงใหญ่ป่ะ
เดี๋ยวหาว่าไม่ใหญ่นะยศเท่ากูเลย
และจะมีชื่อว่าอะไรกันบ้าง
กระหม่อมฉันมีชื่อว่าราชันพี่ยะค่ะ
ราชัน
กุนเชียงพระเจ้าค่ะ
ราชันกุนเชียง การที่จะมาเป็นทหารขององค์ราชบุตรอัญเชิญ
โชคดีนะเจอเลย
จะต้องมีกฎด้วยกันถึงสามข้อ
ใช่
กฎข้อที่หนึ่ง ห้ามล่วงล้ำเข้าไปในเขตอุทยานหลวง
เป็นเรื่อง
ทำไมอ่ะ
จะไปซะหน่อยเนี่ยกูเนี่ยอุทยานเนี่ย
อุทยานหลวง
เออ
ก็ไปทำอะไรนะ
จะไปดูรถถัง ดูรถถังนะไปดูพวกระเบิดระเบิดมือเงี้ยแล้วพวก
และ เดี๋ยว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 
ระเบิดที่วางตามพื้นอะไร
เดี๋ยวก่อนคุณเชียง
ฮะ
อุทยานหลวงเนี่ยมันคือสวนดอกไม้ มันจะไปดูรถถังที่ไหนอ่ะ
จริงอะ
เอาเอามาจากไหน
กูนึกว่าคลังเก็บอาวุธ
ไม่ใช่รับไปเลยแล้วกันนะ
แหมเข้าใจผิดแล้ว
ไม่มีธุระเท่านั้นรับไป
สรุปว่ากฎข้อที่หนึ่งทำได้ไหมทำได้ไหม
ได้ จ้ะ
ตาหวานตาหวานนะอ้าว ยิ้มอะไรเนี่ย กฎข้อที่สอง ห้ามมีเมีย
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเงินเดือนออกเดี๋ยวกูพามึงไปเที่ยวเอง ไม่อดแน่นอน
ตกลงเลยนะ
ทำได้ไหม
แน่ใจ ได้ จ้ะ
ยิ้มอีกแล้วอ่ะอ้าว
ได้
รู้แล้วนะ กฎข้อที่สาม
ผู้หญิง
ใช่
ถ้าหากว่าจะมีเมีย ต้องให้หน้าตาเหมือนกับเราองค์ราชบุตรอัญเชิญ
โอ้โห
เป็นเรื่อง
นี่ทำยังไงเลยเนี่ย
อืม
รูปร่างงามโตอย่างนี้
น้ำเพชรนะเพื่อนสงสัยเลือดร้อนพ่อมึงอีกแล้วมั้ง
ไม่ไหวแล้วมั้ง
เออ
ว่าไง
รับไปเถอะ
เออ
เราไม่ต้องทำ
ทำได้ไหม
เออ ได้ จ้ะ ทำตามสามข้อเลยไม่ยัง
ราชบุตร ฮะ ของฉันบ้างนะ ไปจัดการ ให้เรียบร้อย
รับไปแล้วสามข้อ
รู้แล้ว
แค่นี้ก็ได้เป็นทหารแล้วเพื่อน โชคดีนะ
เรื่องข้อแม้แค่นี้เอง
เจอกับมือมากเลยคุณเชียง
เฮ้ย
ไปแล้ว
ไอ้น้อง เฮ้ย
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 ตัวกูนะห้ามไปไหนนะห้ามแยกกันเลยนะ
แอคซะด้วย
เฮ้ย สันขวาน
อะไรของมึง
มึงมัน มึงไปเล่าให้มันฟังไง
ยังไม่ได้คุยกันเลย
มันไม่เรียกกูงี้วะ
ทำไมหน้ามึงเหมือนหมาจังวะ
สีเขียวด้วย
อ๋อเหรอ อะไรสีเขียวเหรอ
ชุด ชุดเตี้ยครับ
อ๋อ เป็นไรไม่ต้องร้องไห้ จะเป็นทหารราชบุตรอัญเชิญต้องมีข้อห้ามสามข้อทำได้หรือเปล่า
มีอะไรบ้าง
ข้อที่หนึ่งห้ามลงอุทยานหลวงเพราะว่าเราเนี่ยจะไปแก้ผ้าอาบน้ำทุกวัน
อ๋อ
ทำได้หรือเปล่า
ได้จ้ะ
ว้าว ส่วนข้อที่สองทหารทุกคนห้ามมีเมียทำได้หรือเปล่า
ได้จ้ะ
จะบ้าเหรอ
โอ้กลิ่นเนี่ยของโปรดแม่กูเลยนะเนี่ย แล้วข้อที่สามอะไรจ๊ะ
ถ้าเกิดจะมีเมียต้องให้หน้าเหมือนเราลูกชิ้นทำได้หรือเปล่า
ได้จ้ะ โอ้ยมึงคอยดูนะราชันถ้าเกิดมีสักเจ็ดข้อเลยอีนี่ท้องตรงนี้เลย
พอแล้วสามข้อเอง
เอาล่ะ ให้กดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เรียบร้อยแล้วเพคะ
เข้าเมืองแล้ว
จะเป็นทหารใหม่เนี่ยต้องตั้งใจทำงานหน่อยรู้หรือเปล่า
พระเจ้าค่ะ เป็นคำสั่งของพระออกหลวงชาติ
ดีแล้ว
น้ำพระทัยองค์ราชบุตรดีที่สุด จะสรรเสริญ
ไม่ต้องยอกันมาก นี่ทหารใหม่เป็นไงประจบประแจงเหลือเกิน
ดีตลอดยอดบุรุษคือ ราชบุตรชื่อเชิญ
ไม่ต้องชมกันมากก็ได้
เจ้าราชัน มันรำพึง หาที่พึ่ง มานานนาน
องค์ท่านเข้าไปแล้วลงมา
ไม่เจอ รถคงอดตายมาเจอเจ้านาย ด้วยบังเอิญ ไม่ยังขยับ ดูเท้าโยงดูสวดทรง เหมือนองค์เหิน ดูกรุงทรงสง่างามหนักหนา เวลาเดิน
องค์ท่านเก็บเหงือกหน่อย เหงือกบานเลย
เขาเรียกว่ายิ้มแบบจริงใจ
เป็นบุรุษ ที่สุดดี ดูเหมือนสตรี ทำทีคลาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าเป็นบุรุษ ที่สุดดีหากเป็นสตรี จะมี ใคร มา
เจ้าราชัน รำพันอะไร พูดออกมาได้ ทั้งอายทั้งเขิน คงเจ้าชู้ เป็นอาชีพมัวเอาแต่จีบไม่รีบไม่เดิน ไม่ไปสักที
แล้วแต่ราชบุตรเลยนะคะ
เราเป็นหญิง ไม่ใช่ ช้า
อ้าวอ้าว
พูดเผลอไป ใจสะเทือ
แพ้แล้วแพ้แล้วคุณเชียง
น
เขาพูดเผลอไปใจสะเทิน
เผลอ พูดผิดแล้ว
กูฟังเขาร้องอยู่เมื่อกี้
พูดแต่ละคำมันซ้ำซากถ้าพูดมากๆปากจะเยิน พูดให้มันน้อยๆหน่อย
แล้วโยนจังข้างหา
ตายแล้ว ปากแตกกันแย่เลย
ตาแบกให้เขาอะ
เราราชบุตรสุดวิไล พูดจากใจ ใช่แกล้งเกลิน
แฟนจะตายมึงดูไหมเนี่ย
ดูเจ้านายเอาอะไรมาพบ
พูดอะไร
เราตื่นตระหนกที่ อกเป็นน้
ตายแล้ว ตายแล้วอุตส่าห์แช่ช่องฟิตไว้ที่บ้านแล้ว
เฮ้ยไปดูอะไร
องค์ราชบุตร
เนาะ พ่อ
หยุดมองถ้าพูดไม่คล่อง ไม่ต้องเชลสัน
ไม่หยุดมองแล้ว
พอสิบแปดแล้วเริ่มจ้องใช่ไหม ตายแล้ว
เจ้าของนับถือขอซื่อตรง ขอให้พระองค์ทรงพระเจริ
โชคดีเดินทางเข้าเมือง
ญ
หยุดดูได้แล้วมึงอ่ะ
แหมลอยหน้า
ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
เฮ้ย มาไงเนี่ยจับอะไรอ่ะ คิดอะไรกูปะเนี่ย
เป็นอะไรเนี่ยคุณเชียง เป็นอะไร
เวลาทำการแสดงมีทีมงานครับจากท้องเรื่อง